สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมามาเวลลี่คลิปนี้เราก็มาดูความน่ารักของทีมไทย เอกลักษณ์ของสาวไทยไปแล้วครับ กับการเล่นกล้องถ่ายทอดสดอย่างที่เราได้เห็นกันใน วี เอ็น แอล นะครับทำเอาแฟนต่างชาติชื่นชอบกันมาก รวมทั้ง เอฟ ไอ วี บี เองก็ปลื้มสุดๆครับ กับการสร้างสีสันการเล่นกล้องในสนามของสาวไทย ล่าสุดในรายการอาเซียนกลางปี ก็มีช็อตที่สาวไทยนะครับ มีการแสดงท่าทางต่างๆ เป็นการเล่นกล้อง งานนี้เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นจากแฟนๆคนไทยในสนามได้แบบรัวๆเลยครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของสาวไทย เราก็เตรียมชมภาพแบบนี้กันอีกครั้งในชิงแชมป์โลกได้เลยครับ สาวไทยเราสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว และฝีมือก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทย ลุยศึกอาเซียนกลางปีจบ อีกไม่กี่วันก็ต้องบินไปชิงแชมป์โลกต่อนะครับ แข็งแกร่งสตรองมากๆครับสาวไทย สู้ๆครับ